โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการ Thaizaza Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น bedwar กับคุณบีคนเดิมเพิ่มเติมก็คือมีกัตมาด้วย
เย่
จังหวะนี้ไม่มีใครเล่นเลยครับ
อยู่อยู่
เดี๋ยวตัดไปตอนมีคนมา
กลัวหมดแล้วเหรอเนี่ย เอ๊ะ เอากัตถ่ายเหรอ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวตอนนั้นกัตเคยโกหกไว้
อันนี้เราไม่ได้โก
แน่ใจนะ
เออ
เอาบีไปอยู่สีนั้นทำไมอ่ะ
ให้ลุงเลยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนสีกลับ
อ่าได้
เราตัดอยู่นะ
ตอนนี้ ผมตัดแล้วนะครับผมโอเคครับมาต่อกันเลยนะครับผม
บีก็ตัดสินใจที่จะไปอยู่อีกกลุ่มนึงอ๋อบีอยู่นี่นึกว่า
เย่ ขอขอขอ ปึ๊บ lucky block lucky block ตุ้ม
ใครระเบิด
ได้แล้ววะ ดูนะได้ระเบิดนะระวังนะ เอาได้เกิดด้วยแอปเปิ้ล
ทำไมเราแหลกยังบีกางเตียงก่อน บีกางเตียงก่อน
ไปเลย
บี
โอ้ยว่าบิดแวบอืม
เออ
ใครก็ได้ขอขอบอลหน่อย
เขาเขาไม่มีแล้วเนี่ย
มีอะไร
บอล
บอล
ไม่มี เราไม่มีเลย
จังหวะนี้ครับ ผมรีบตอบแล้วครับ
ใครมีทองมั่งขอขอหน่อยก้อนหนึ่ง
เราไม่มี เราเก็บเหล็กอยู่ตอนนี้ เก็บเหล็กซื้อดาบแล้วก็ ได้ flint and steel ได้ได้ดาบ
อืม
lucky sword
เอ้ยขอขอฟินก่อน
เรายึดกลางแล้วเรายึดกลางแล้ว
flint steel เหรอมา
ทุกคน
เอามาละ
รีบมาต่อสะพานแล้ว
ทำไมมีจุดมันรู้
โอเคโอเค มันกำลังจะมา รู้สึกได้เพราะข้าคือเจได อ่า
กัน
เดี๋ยวเขาทำ Ender Chest อันหนึ่งนะไปไว้ตรงนู้นนะ
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
เรามี
ขอทำ
ได้มาจาก lucky block ดีใจได้ทุกคนเราได้ธนู
โอ้ย โอเค
ของเรา
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บของเก็บของ
เราเก็บทอง
เก็บของก็ Ender Chest ปึ๊บปึ๊บ
โอ้
กัดกัดกัด กัดช่วยไอ้นี่ให้หน่อยดิช่วยช่วยแลกไอ้นี่ให้หน่อย pickaxe diamond อะ วางไว้ใน ender chest นะ pickaxe diamond อะ เขาเอาเพชรไว้ในนั้นละ
อะไรนะ
pickaxe diamond
แอปมอนใช่ไหม
เออ ใช่ใช่ใช่เขาใส่ diamond ให้แล้ว
อยู่ในกล่อง
กัดแรกออกนะ
รู้ไหมครับผู้ชมครับอืมผมเนี่ยถือคติ
เอาบล็อก
ไม่มีแล้ว
เก็บทองก่อน
เอาบล็อก
หมดแล้ว
ทองกับเหล็ก
อะไรหน่อย
ผมถือคติอ่อนแอก็แพ้ไปอ่อนใจก็แพ้เธอ อ่านี่นี่บล็อกบล็อกบล็อก
ฮะ
เอาบล็อกมาแตงแตง
บล็อกจนเป็นหมาเลยอ่ะ
ตอนแรกบล็อกเยอะๆเลย
เอ้า เราอยู่ฐานนี้เราไม่ได้จำเป็นเรากำลังจะไปตรงกลางแล้วเนี่ย
เขากำลังจะต่อไปถึงมันแล้วเนี่ย
เออถ้าชกไม่ได้โอ้โหมันมีแค่คนเดียว
โอ้ยมันมี เอา
โอ้ยร้อยร้อยร้อยตกเดี๋ยวตก
อ้า
อ่ะเราได้บอกแล้วเดี๋ยวส่งมาให้
เขาตายเขาตาย
ก็ตายว่ะ
ender chest มีแล้วมั้งเอามาเอามา
ไอ้บิวเอาทองเรา เอาเหล็กเราไปหมดเลยนะ
ใช้ไม่หมดหรอก
ใคร
ทองเรา
เขาใช้แค่สองอันเอง
ถ้าเรากลับมาแล้วเราไม่เห็นเรามี lucky block เอ้ยเรามี ender chest อีกอันหนึ่งนะ
ก็ได้อะไร วาง
อะไรเรามาตรงกลาง เออได้ทอง มาเป็นสิบแล้ว ใครมันวาง ender chest ไว้สองอันข้างบน
เอา
เพื่อพวก
เอ้ยเอาทองมาให้หน่อยเดี๋ยวกัดใส่ไว้ใส่ไว้
มีธนูเหรอ มันมีธนูเหรอ
เออเอาทองมาเร็ว
เราก็มีธนูนะ
รีบใส่ทองไว้เร็ว
อย่าคิดว่าแกมีธนูคนเดียวโอ้ยเราจะตาย
เฮ้ยนี่ไม่ฟังเลยเหรอเนี่ย
เอ๊ะ
ใส่ธนูไว้ในกล่อง
ไม่ฟัง เพื่อใส่ไว้ทำไมอะธนูเรา
ใส่ทองด้วย ทองใส่ทอง
ธนูเรา
ใส่ทองไว้ในกล่อง
ก็ใส่ไว้แล้วไง
ไหนวะอ๋อนี่
เอออย่างมั่วนี่
อะไร บอกได้ละ จากนั้นเราก็ เริ่มทำธนูนะครับ บีเอาธนูไหมบี
ตั้งนานอะ
เอาเอาขอขอทองให้ก้อนเดี๋ยวพอ
ที่เหลือเขาเก็บไว้ในกล่องนะ
ใช้ทองมาหมดเลยนะเนี่ย
หมดอะไรอ่ะเหลืออีกตั้งสิบอัน
เออโอ้โหมาสิเราก็มีธนูนะ
มันยึดกลางยัง
ยังเราเราอยู่กลาง
เคเคเค บีฝากทำ pickaxe diamond หน่อย
มาดิ
อ่ะเขาใส่ไว้ใน ender chest แล้วกัน diamond
เออเราจะตาย
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
เออเฮ้อ เออมาช้ามากเลย
มาอยู่มันอยู่ไหนน่ะ ไม่เห็นมันเลย อยู่ไหน
มันอยู่ฝั่งมัน เห็นไหม
ใจมากบี
เออ To the rhythm.
มา
มันมาแล้วกัน เพื่อ ปิดไว้ปิดไว้
ชักก็ชักก็
ตั้งป้อมอยู่บิวโหล
สร้างอยู่สร้างอยู่
ตั้งไม่รู้
อะไร ไอ้กัดเอาบล็อกมาให้เราหน่อยดิ
เออ
อ่ะบิว
ข้ารับใช้แก
ใจมาก
ไอ้เหี้ย
เอาไปอยู่ในกล่อง
โชคดีที่ให้ก่อนตาย อุ้ยมันโดนยิงโดนได้ไงอ่ะเอ้ยโป เฮ้ย
มันอาจจะไม่ได้โปรก็ได้
เขาแอบมิดชิดแล้วนะเนี่ย
ไปดูคนเดิน
เออทำไมลัคกี้บ็อกมันตกลงมาเรายังไม่ได้ทำเก็บเลย
จะรู้ไหมครับ ที่รู้ๆว่ามันมาแล้ว
ที่รู้ว่ามันมาแล้ว
อ๋อ
ได้เหรอ
แล้วเรากันเตียงแบบนี้เนี่ยนะแล้วเสร็จแล้วเราจะไม่เตียงเราจะไม่พังใช่ไหม
อ่า อ๋อจะไม่พังใช่ไหมล่ะโอ้
อยู่ไหน
ไว้ลงใจ It's been a long day
ควายตายเหรอ
without you my friend and I tell you all about it when I see you again เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์แมว
ติดเลยค่ะสิทธิ์ติด
ติดลิขสิทธิ์
มันตั้งป้อมว่ะ
ทำไม
อ๋อ
ก็ตั้งดิ
อ่า protection สอง
มาเรามีขวานทองเอาปะล่ะมันอยู่ข้างบนยิงมัน
โอเค อ่า
ทำไมไม่ยิงมันอ่ะบีใครอยู่ข้างบนวะ ใครมันอยู่ข้างหน้าเราน่าเห็นไหมใครมันทำไมมันไม่ยิงอ่ะคนที่อยู่ข้างหน้าเราอะคนที่มันอยู่ตรงสะพานไฟตรงนู้นอ่ะ
เขา
ทำไมไม่ยิงอ่ะ
เขายิงไม่ได้
ทำไมยิงไม่ได้
ตายแล้วเนี่ยโอ้โห
เพียงไม่ยิง
โอเคครับผู้ชมครับตอนนี้เราอัดมาเยอะแล้วกัดอัดมากี่นาทีแล้วกัด
แปด
แปดนาทีเอง แค่แปดนาทีเอง เฮ้ย เฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว
จะตายแล้ว
มันมาหรือกัดมาเนี่ยเอาบี้มาอุ้ยโอ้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 
โอ ย เขาไปเกณฑ์เตียงอะ ไอ้เกียร์นี่ทำได้ทุกอย่าง
โถ่เอ้ย เออ
โอ้โหเอ้ย
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
อันเดียว ทำไมไม่เปิดบอก
อยู่ไหนมึง ออกมาสิวะ เอ๊ะ
จากที่บอก
จุดุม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  จุดุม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 
ไปตรงกลางแล้ว
จุดุม จุดุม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  จุดุม
รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นเพลงการ์ตูน
จุดุม จุดุม จุดุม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  จุดุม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  จุดุม โอ้โอ้ เฮ้ย จังหวะนี้ครับกัด
โดนแล้ว
เข้าสู้แล้วนะครับ
ไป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 
ส่วนผมก็ตั้งป้อมแล้วก็
โอ้โหแม่พี่น้องมันเจ็บมากเลย
โอ้โหโอ้โหเรานี่เจ็บมากเลย โอ้กด
โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยกูตายแล้วนะเนี่ย เออ
เรารู้แล้วต้องทำยังไง
บุกมันเลย
ใครมีทองแดง หนึ่งแตกบ้าง
ไม่มีไม่มี
ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้อ๋อเราได้แล้ว
ทำแกะระเบิด
ไม่ใช่ เราทำได้ดีกว่านั้น
ทำอะไร
กัดกัดใครก็ได้อยู่ฐานอ่ะกัดมันให้หน่อย เขามีบล็อกก็ส่งบล็อกไอ้ประตูมาให้แล้ว
เออ ส่งมาทำเพื่อ
โอเค
ตกว่ะ
รู้สึกว่าผมนี่นูบมากเลย
ลัคกี้บ็อกจะให้โชคดีกับเรา
เอ ให้โชคดีหรือโชคร้ายกันโอ้โอ้ยอะไรมันระเบิดใส่ตัว
ขอลัคกี้บล็อกนี่ดิ
ไปไกลๆเลยไปไกลๆเลยลัคกี้บ็อกเนี่ย
โอ้โห
โอเค
แชร์ก่อนตอบแล้วซื้อเอ็นนี้มาอีกทำไมวะเนี่ย
อะไรหรอ
ใครอยากได้เสื้อเสื้อของเอาเราให้ เสื้อซื้อมาอีก
รู้สามเนี่ยกำลังจะแลกเลย
อ่าแต่มันแต่ดูเหมือนมันไม่บุกเลยนะ
มันสู้เราไม่ได้
อย่ามาทำตรงนี้
มันกลัวใครอยากได้ดาบลัคกี้
มันกลัวเราแล้วไป
มันกลัวเราหรือเรากลัว
อ่าเอามา กั ด
ฮะใครเอา
เอา ดาบลักกี้ไป
ใครโยน
ตายสกัด ขอให้ได้ ที เอ็น ที
ปุ้ม
ใครโยนเอ่อ
เขาเขาเขากดผิดแล้วมัน เราไปทิ้งแล้ว
ใส่ไว้ในกล่องนะ
โอเคโอเคโอเค
อยากได้
เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อม ดูดุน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  ดูดุนดูดุน
มันมีเบลหลอดมั้ง
ดูดุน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 
เอาไว้ทำอะไร
ดูดุน
เวลาเกตตก
กันตกกันตก
ดูดุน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 
เก็บไว้เดี๋ยวเขาจะ
ดูดุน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 
มาก
ดูดุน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 
ทอง
ดู
เก็บไว้ในกล่อง
ดูดุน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 
โอ้โห
ลงมาแรงกัน
ดูดุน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 
ไฟ
ดูดุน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 
ไม่ใช่แรงอย่างเดียวธนูมันนะมันเป็นไฟ
ดูดุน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  กันดูนี่ดิ มันบั๊กอะขุดไม่ได้อะ
ต้องเก็บ
ดุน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 
แต่
ดุน
จบ
ดุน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 
หยุดร้องได้ไหมเนี่ย
ดุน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  จุดุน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 
โอ้ย
จุดุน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 อ้าอ้าอ้าวอู้อันอุดรูทำไมเนี่ย
อย่าแล้ว
เอาเล่นไหม
ฮะ
สิท่า
เล่น bedwar อยู่ ฟิลมาเล่นดิ อัดอยู่ด้วยโอ้โอ้โอ้เชี่ยเชี่ยอู้เชี่ยอู้อู้จุดุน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 อ้าวอ้าวโอ้โอ้
เดี๋ยวลงไป มันยิงโดน
แค่อย่ามาเปิด lucky block ใกล้ๆมันเลย
ใครมีก็ได้แอปเปิล มั่ง
เสกสินว่ะ
จุดุน จุดุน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 
ลัคกี้บ็อกต้องเสกสิน
จุดุนจุดุน ทำไมมันถึงดิงโดน อ่า
โอ้ยบิวอย่าทำแบบนี้
นี่ จุดุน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 
สวัสดี
จุดุนจุดุน จุดุนจุดุนอ้าวอ้าวเออ
ใครโดนยิงใครโดนยิง
เออคิดว่าใครล่ะเฮือตากล้องนี่เอง จุดุนจุดุน
แตก
จุดุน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  จุดุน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 
มาดิเฮ้ยเรายิงโดนมันหนึ่งนัด
จุดุน จุดุนหนึ่งนัดเหรอ
เออ
เดี๋ยวดูเขาหน่อย
โอ้ยจะตายแล้ว
ยิงได้ไหม
โอ้ ขอใจฮิวหน่อย
รอเรื่องเราไม่มี
ไม่
ระหว่างรอเขาเล่นสปีดเรื่องรอน่ะ
มีก็จะยิง
ดึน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 
ฟิวมีฟีฟ่าป่ะ ฟิวฟิวฟิว
อะไร
ดึนดึน
มีฟีฟ่าป่ะ
ดึน
ฮะ
ดึนดึนดึน
ฟีฟ่า
ดึนดึนดึน
ไม่ได้โหลดลืม
เห็นเห็นในมือเราไหมโดนยิง
ดึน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 
เดี๋ยว
ดึนดึน ดึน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 
หนึ่ง
ที่เหลือเหรอ
ดึน ดึน
โอ้โห
ในมือกันมีอะไรหรอ
โอ้ยวางไม่ทันอีก
จุดจุดจุดอะไรหรอ
รหัสนี้โอเคสามหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง
ตึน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 อุ้ย
เล่นห้องอยู่ เราคอยดู
ตึนตึนทุกคนรีบมาเร็ว ตึนตึน
รีบไปสภาพเนี้ย
ตึน ตึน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 เฮ้ยตอนนี้มันเผลอแล้วตอนนี้มันเผลอแล้ว
เราก็ตาย
ก็ไป
โอ้ตึนตึน
ตุ่ม
ตึน
เกือบตายนะ
ตึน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 ตึ
เราก็เราก็เกือบตาย
น ตึน
รู้ไหมว่าเขามีอะไรเขามีธนูไฟ
ตึน ตึน ตึนตึนนะรีบมาดิ
แกเอา
เฮ้ยเอาเอากล่อง Ender Chest มาวางนี้หนึ่งอันด้วย
แกเอาทองมาจากในกล่องหมดเลยใช่ไหมที่เราเก็บอะ
ใช่ไหมเขาเล่นเขาเขาคิดว่าเขาเล่นดีสุดเขาเลยต้องเอาไป
ถ้าเรา ถ้าแกตายนะ
ใช่บีอ่ะบีเล่นดีบีเล่นดี
ใช่เหรอ
เอาจริงๆสกายวอลเราเขากับบีเลยเคยชนะตูดอย่างพีพีมาเลย
หลงตัวเองแล้ว ตูด
<laughs> ตื่นอยู่
บิวบิวบิวอยู่นี่นะบิว
อุ้ยอ้า
แต่พีรู้ว่าจะถามอะไร
วเชิดไป เชียอู
อูบอกว่าเกี่ยวอะไร
อุ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วโหล
มันมาบุกฐานเราเหรอ
เออ
อ้าวบีตายแล้วเหรอ
โอเคสร้างคีย์บอร์ด โอเค
อ่ะบีตายเร็วจัง
คีย์บอร์ด อะไรคือสร้างคีย์บอร์ด
ตึดึน ตึดึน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  ตึดึนตึดึนตึดึน
เอาบอลนี่ดิ
ตึดึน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 
ได้ อ่า
อย่าเปิดได้ที่ทีนะ Ender Chest เอามาวางตรงนู้น
ครับ
เอามาทุบเตียงเราแล้ว เออ
เย้
แอะตาย
ตายแล้วเหรอ
เฮ้ยฟิวฟิวเข้ามาดิ
เรียบร้อยแล้วครับ
เบสบอลเบสบอล
อ่า วันนี้เราเล่นมาราธอนนะ bedwar bedwar เท่าไหร่สี่ไหม
เบสบอลห้า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับผมขอหยุดคลิปแบบทนไม่ไหวแล้วไปเยี่ยว แป๊บนะ โอเคครับกลับมาแล้วครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่า
อ๋อ
เอ่อกัดเราอัดเราอัดมากี่นาทีกันแล้วกัด
อ๋อ
สิบเก้าจะยี่สิบละ
อ่าอ่าอ่า
โอเค
มาเร็วมาเร็ว
อันนี้อันนี้อันนี้ตามมาตามมาเอ้ยเสร็จเสร็จเสร็จตอน
เอ้ย อ่า
ยังไม่ได้ปิด
นี้ไปเจอกันฟีฟ่า
ยังไม่ได้ปิด
เอาไหม
เอาดิ
อืม
อืมเอา
ฟิวโหลดฟีฟ่ากันแกโหลดฟีฟ่ามา
นี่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 เอาด่านนี้ purple สีม่วงสีม่วง
ปิด
สายบนสายบน เข้าไปเลย
โอเค
purple purple
ปิดแล้ว
เฮ้ยมันได้แค่สี่คน
ตึดึน ตึดึนตึดึนไม่เป็นไร
เฮ้ยมันได้แค่สามคนออกออกออก
อยู่ทีมน้ำเงินค่ะอยู่ทีมน้ำเงิน ไม่เป็นไรมันมันไม่มีด่านอะไรที่ให้เราครบหรอก
มัน มีมีบริเออร์
อ๋อ ออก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 ไปด่าน warrior
ไม่ก็ด่านเนี่ย
warrior อยู่ไหนอะ
ไม่ก็ด่านเนี่ย
warrior เปิดปะ
ไม่ก็ด่านเนี่ย ไม่ก็ด่านเนี่ย
ไหนอะ
เอ้ยใช้หน้าไหม
เอ่อเอา warrior ดีกว่า
มีด่านดัก
warrior อยู่ไหนอะ
ใช้ใช้หน้าก็สี่คนนะ
เอา warrior warrior
เออไชน่า
เฮ้ย
นี่นี่นี่ดักดักทาวดักทาว
ใช้หน้ามาแล้ว
ไชน่าอยู่ไหนอะ เออ
ทีนี้เอามันสามคนใช้หน้า
ออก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 
เออเอานี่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  เออดักทาวดักทาวดักทาว
ไหนวะ
เนี่ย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 
เอา
ดักทาวเข้าไปเลย
สี่
โอเค
คนสี
อ่าสีน้ำเงิน เรามีกันอยู่กี่คนครับ
เดี๋ยวนะเบรกของยูเต้
สี่คนพอดีเลยครับสีน้ำเงินครับทุกคน
โอ้
แล้ว
ดูปากของเราเนี่ย
โอเค
สี่คนมันครบเลย
ด่านนี้เขาไม่เคยเล่นนะเนี่ย
ออกเลย
อยู่
ด่านยังไงอะ
ง่ายมาก
เออเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนคนมานะครับ
ไม่เท่าตรงอ๋อ
อ้า
เออ
อันนี้ก่อน
อ๋อ